ทำเพื่อบุตรนัดเจออดีตสามี โมเมนต์หาดูยาก หลิวมนัสวี และอดีตสามีพาลูกสาวไปทานข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูกอีกครั้งหลังเลิกลา หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงมานานหลายปีสำหรับอดีตนักแสดงและนางแบบ หลิวมนัสวี กฤตานุกูล ซึ่งเธอได้หายไปจากวงการบันเทิงมานานหลายปี โดยภาพยนตร์สร้างชื่อให้กับเธอคือเรื่องรักออกแบบไม่ได้ ในปัจจุบันหลิวไม่ค่อยได้รับงานในวงการบันเทิง เนื่องจากเธอได้ผันตัวมาทำงานเบื้องหลัง ซึ่งหลิวมนัสวีเคยได้คบหาดูใจกับนักแสดงชื่อดัง โจ๊กอัครินทร์ โดยโจ๊กกับหลิวนั้นมีลูกด้วยกันหนึ่งคน ชื่อว่าน้องแฟรี่ ปัจจุบันหลิวกับโจ๊กเลิกรากันด้วยเหตุผลส่วนตัว แต่ยังคงทำหน้าที่พ่อและแม่ที่ดี ล่าสุดทางด้านหลิวได้ออกมาโพสต์คลิปของอดีตสามีโจ๊ก กลับมาร่วมเฟรมกันอีกครั้ง พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก โดยทางด้านหลิวได้พาลูกสาวน้องแฟรี่ไปกินข้าวกับโจ๊ก เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารักมากๆเลยทีเดียว และน้อยครั้งมากที่เราจะได้เห็นภาพของหลิวกลับมาร่วมเฟรมกับอดีตสามีโจ๊กอีกครั้ง โดยงานนี้ทางด้านหลิวได้ออกมาโพสต์คลิปสุดอบอุ่นพ่อแม่ลูก พร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า Fairy spend time with her bestie and her dad.